พิเศษ24ดูอาจารย์คมที่ว่า ติดคุก48ปี พอยักยอกเงินวัดไป แล้วก็เมถุนกับพระนักบวชด้วยกัน นะเพราะไม่รู้นามรูปนี่ไง อย่างอาตมาท่านบอกต้องรู้นามรูปให้ชัด แล้วเธอปฏิบัติทำง่าย นะเอาแต่นะทบทวนแล้วเดี๋ยวจะปรับเข้าหา กรณีของ อาจารย์คมโอ้ดาราไปกัน ศรัทธากันเยอะ นะอ่ะดูนะ เธอจะเห็น ตามชาร์ตนะ เริ่มต้นจาก ไอ้ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นไหม ไอ้ตัวรูปกับตัวสุดท้ายเอาไว้ก่อน มันเป็นรูปมันก็ แยกเป็นรูป28นะ ส่วนนามเนี่ยมาทางวิญญาณวิญญาณเนี่ยมันจะเป็นตัวก่อให้เกิดนามรูป นะ วิญญาณก่อให้เกิดนามรูป เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้วิญญาณ รู้นามรูปไม่ชัดก็ไม่รู้วิญญาณของตัวเอง จึงจะต้องรู้นามรูปให้ชัดเจน นามก็มีห้าใช่ไหมเวทนาขันธ์ห้าตัวที่สองเห็นไหม เวทนาจิตไปสวยอารมณ์ชอบไม่ชอบ นะ ทีนี้เราไม่รู้ตัวเองเฮ้ยเราชอบเนี่ยมันบาปมันเป็นบุญหรือเป็นบาป บุญคือเอาไอ้สิ่งติดยึดผูกพันออกไปบาปคือ ไปติดสิ่งที่ติดยึดผูกพันคนเรามันขี้โลภไง เวทนามันก็ชอบเงินชอบทอง ทีนี้มันสัญญามันจำได้มันยังอยากได้เงินไว้ แล้วเรามีตำแหน่ง ศรัทธามากญาติโยมเงินมาทำบุญมาก นะ นี่เราต้องเข้าใจเราเจตนานามตัวเราต้องรู้เราเจตนาจะทำอะไร มันเป็นบุญหรือบาป พอเจอผัสสะเข้า โอ้มีเงินเยอะบัญชีเรามีสิทธิ์เบิกจ่ายนี่ ใช่ไหม แล้วเราก็ไม่รู้จักมนสิการคือโยนิโสมนสิการ โยนิเป็นที่เกิด มนสิการคืออะไรมนสิการก็คือพิจารณาให้ถ่องแท้ไปถึงที่เกิดและดับ บาปนั้นได้บาปคือการไปติดยึดผูกพัน นี่แหละทีนี้พอเราไปติดเข้าไม่พิจารณาไปถึงเราดับมันไม่ได้ไง มันก็เกิด การทำบาปทั้งปวง เพราะไม่รู้ใจตัวเองหทัยรูปมาแล้ว หทัยรูปมันก็เกิดจากประสาทนั่นแหละประสาททั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสัมผัสมันก็เป็นนามใช่ไหม กระทบกันก็เป็นนาม ก็เรียกว่าก้าว เราต้องรู้หทัยของเราใจของเราอ่ะ เราชอบอะไร ไอ้ใจของคนน่ะมันมี เหมือนน้ำลงจากที่สูงลงมาที่ต่ำเสมอ ใจเรานี่มันไม่ได้มันจะ ขึ้นไปสู่ดีนะ มันจะตกต่ำเรื่อยอ่ะ อาตมาบอกแล้วว่าสงครามเทพกับมารนี่มันสู้กันอยู่ตลอดเวลานะ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ จนกว่าเธอจะเทพจะชนะเทพในตัวไหนเทพในตัวเธอมารที่ไหนมารก็อยู่ในตัวเธอนี่แหละ ทำดีไม่ทำดีเอาดีหรือไม่เอาดี จีบดีหรือไม่จีบดีอะไรนี่แหละ เธอดูมันต่อสู้กันใครชนะใครแพ้ <laughs> ก็สู้กันไปผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ถ้าเทพมีกำลังมากพอก็ชนะฝ่ายมาร มารคืออะไรมารคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าข้างนอกหรือข้างในที่คอยขัดขวางเราไม่ให้บรรลุความดีเอาประเสริฐคือหลุดพ้นนิพพานพ้นจากวัฏสงสารเนี่ย เราก็ไปติดมาหนาไทย เราก็ไม่รู้อาหารอีก อาหารคือโลภได้เงินได้ทองเฮ้ยเบิกเงินได้นี่หว่า อาตมาเนี่ย ความเลวของอาตมายังมีนะ พูดถึงเมื่อก่อน เราขายของเนี่ย เราขายเงินมาลืมจด ไป เราพอเรามาจด อ้าวเงินมันงอกมา ไม่รู้จะทำยังไง อาตมาก็หลอยเลย ทางร้านค้าเขาจึง ปิดนั่นนะฉลากไว้ไงล่ะ กรรมเนี่ยการหลอยอย่างเงี้ย อาตมามัน ร้านมันไม่ได้ใหญ่โตไง เขาปิดฉลากรหัสเท่านี้ ขายไปเท่าไหร่อะไรยังไงมันควบคุมได้ เนี่ยไอ้จิตที่ เราดีแล้วนะขนาดเราดีแล้ว มันยังพาให้จิตใจเราต่ำ มันก็เป็นอาหารของมารเห็นไหม พอเราได้มา แล้วก็มีชีวิตชีวามันสมใจไงได้ ทำที่เราชอบอะ เวทนาใจเราไปติดไอ้เวทนาที่เราชอบ พอได้มันก็เป็นอาหารของมาร ถ้าได้ไม่ทางไม่ถูก แต่ถ้าเราโยนิโสมนสิการพอเราก็เป็นเทพเราก็จะทุกข์แล้วถ้าเราทำไม่ดี อาหาร ที่เราไปติดยึดผูกพันเราไม่เอา เอาแต่เราสมาทาน สมาทานคือการตั้งใจ มันก็ยึดเหมือนกันนะแต่ยึดแบบ สมาธิเรียกสมาทาน ถ้าไม่ได้เนี่ยนะ เราก็ไม่ทุกข์ เพราะเราก็ว่าเรายังไม่แข็งแรง แต่เราก็ไม่สบายใจ แต่อุปทานแล้วเนี่ย มันยึดไว้อะถ้าไม่เป็นไปตามยึดเนี่ยมันทุกข์เลยตกนรกทันทีเลย เอาสังเกตดู สมมติเธอ สมาทานว่าวันนี้จะไม่กินก๋วยเตี๋ยวเธอไปกินเธอก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่หรอก กลับแอบชอบด้วยได้ จะได้ซ้ำไปอ่ะ เนี่ยเกิดเป็นชีวิตเธอเห็นชีวิตรูปของความสมใจของมารหรือของเทพหรือเปล่า เธอก็ไม่รู้ เพราะมันไม่รู้นามห้าแล้วไงล่ะ เวทนามีสัญญาอะไรเจตนาจะทำอะไร บาปหรือบุญ เจอผัสสะเธอจะชนะมันได้ไหมขนาดตั้งใจจะดีแล้ว แล้วเธอก็ไม่โยนิโสมนสิการไม่พิจารณาไปถึงที่เกิดของไอ้สิ่งที่เป็นอกุศลนะดับมันไม่ได้ ประกอบกับเนี่ยภาษาทะลุคตก็จะเริ่มไม่มันมีโอกาสไง ก็ไม่รู้หาไทยของเราเอง เรากินอาหารที่เราชอบก็ดีเรามีโอกาส ไม่มีใครรู้กับเราเรามีสิทธิ์คนเดียวที่จะเบิก จ่ายเงินวัดได้อะ ยิ่งคนศรัทธายิ่ง ลาภยศสรรเสริญเป็นอันตรายอันแสบเผ็ดแม้นพระขีณาสพจำไว้ อย่าไปมี ชีวิตตะรูปชีวิตของอะไรของมารหรือของเทพ เธอต้องรู้ตัวเธอว่าเธอเป็นภาวะอิตถินทรีย์กำลังของอิทธิภาวะหรือกำลังของปุริสภาวะปุริสภาวะคือกำลังของอินทรีย์แปลว่ากำลังแปลว่าอำนาจ นะปุริสภาวะคืออำนาจ ที่เป็นเอก ที่มั่นคง อิทธิคือยังไม่มั่นคงยังต้องการที่พึ่ง เธอต้องรู้ตัวเองว่าเธอมีภาวะรูปแบบไหน ฮะภาวะสองรูปแบบไหน เธอต้องฝึกให้เป็นปุริสินทรีย์ให้ได้ มีกำลังที่เป็นเอกให้ไม่ก็ไม่ แต่เชื่อเถอะถ้าเธอยังไม่แข็งแรงเอาหน่อยนะไม่มีใครเห็นหรอก อาตมากินไข่เข้าไป เมื่อก่อนไม่ชอบไข่ปลาช่อนเนาะ อาตมาก็ฉันเจ เขาเอา ข้าวไข่ปลาช่อนนะใส่ไปในแกงส้ม มันก็เหมือนกันนะ พอเข้าไปในปากเฮ้ย ไอ้นี่มันไข่ ปลาช่อนนี่ว่าเหลืองๆมัน ไอตอนกินมันแกงส้มไง มันแกงส้มมันสีก็มันเหมือนกันนี่ก็ผัก กินเข้าไปแล้ว เยี่ยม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 แล้วมันอะ ไข่ปลานี่มันนะ ทำไงดี ไม่มีใครรู้กับเราเรารู้คนเดียว เราจะซื่อสัตย์กับตัวเองหรือเปล่า โยนิโสมนสิการให้ได้ไหม อันมาตัดใจขายทิ้ง <laughs> เราก็ภูมิใจเอาชนะไอ้สิ่ง เลิกไปนานแล้วมันแต่ไอ้ของเก่ามันยังจำได้ไง นะเนี่ย เราโยนิโสมนสิการเฮ้ยนี่จิตมาเนี่ยว่ามึงไป ขายทิ้งเลย เมื่อเรารู้แล้วอิตถินทรีย์หรือปุริสินทรีย์ ถ้าเรายังเป็นอิตถินทรีย์เราก็ต้องแยกแยะเป็น ปริเฉทปริแปลว่ารอบเฉทะแปลว่าตัดรอบขอบเขต อ่านหนังสือก็อ่านเป็นปริเฉทปริเฉทเป็นวรรคเป็นตอนไปอย่างเงี้ย เป็นวันก็ได้ นะ เป็นขอบเขตของเอาแค่นี้ เลิกกินเนื้อสัตว์จะกิน เอาสัตว์ใหญ่ก่อนเนื้อวัวไม่กินวะ ฮะ เอาเนื้อหมูไม่กิน กินไก่ก่อนกินปลาก่อนเอาต่อไปก็ไก่ไม่กินแล้ว มันจะทำให้เป็นเขานะเห็นโทษเห็นภัย กินเนื้อปลา ต่อไปเอ้าปลาก็มีโรคเยอะนะ ปลาก็มีโรคเยอะไม่กินเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป จนทำให้เราเป็นอากาศธาตุเลย ว่าง ว่างจากความไปติดไปยึดไปผูกพัน นี่รูปนะเธอเห็นไหม ถ้าเธอไม่เห็นเธอก็มิจฉาทิฏฐิ ผู้มีปัญญาถึงจะเห็นรูปได้มันรู้รูปชนิดได้ด้วย ทิพยจักษุกับปัญญาจักษุมันไม่เห็นได้มังสาจักษุตาเนื้อหรอกมันจึงยากไง พระเจ้าจึงเอานิทานโบราณคดีเอาคนที่รับรู้เรื่องการแต่งเรื่องอะไรมาให้เป็นตัวตนบุคคลเราเขา มาเปรียบเข้าหาปรมัตถ์ เพื่อให้เข้าใจธรรมะของพระองค์มันยากอย่างนี้แหละ เพราะมันยากนี้ไง คนที่เข้าใจผิดไอ้คนก็ตีความเอาแล้วไม่อ้างพระไตรปิฎกอีก อาตมาเห็นน้อยคนนั้นที่จะอ้าง อาตมาอ้างเพื่อเธอพิจารณาเอาเองว่าจริงไม่จริง แต่อาตมาอ้างพระไตรปิฎกพร้อมกับตรวจสอบตัวเองด้วยไง เพราะงั้นอาตมาก็ยืนยันได้ว่า ใช้ได้ธรรมะพระเจ้า นะอากาศธาตุเนี้ย เขาก็แปลว่าเหมือนอากาศไม่ใช่ อากาศธาตุคือว่าง อรูปฌานอากาสาวิญญาณันตารณฌานไง ว่าง ว่างจากสิ่งไปติดไปยึดไปผูกพันน่ะ ที่เราตรวจสอบดูตัวเองเป็นยังไงเราว่างจริงหรือเปล่ากายเราแสดงออกว่างหรือไม่ว่าง วจีเราเป็นยังไง อาตมาบวชเป็นพระโอ้เทศมีผู้จัดการนะ เขาพา ผู้จัดการธนาคาร เขาพาลูกน้องเขาเป็นสาขาหลายๆสาขาไง พากันมาอบรม อาตมาก็เทศ ผู้จัดการคนนี้ ยังไม่แก่เลยอ่ะ อาตมาก็เทศจะมอง มารู้จักนามรูปชัดไหมเรานี่เลว ถ้าวันไหนถ้าแกมานั่งเนี่ยนะโอ้ยเทศดีมีกระชุ่มกระชวย วันไหนแกไม่มาตื่นสาย เทศไม่มีอารมณ์เลย วจีออกมาไม่ work เนี่ย เราไม่รู้จักวิญญาณเรายังไม่ว่างจริงเห็นไหม มันไม่ง่ายนะเห็นรูปเนี่ย ต้องเห็นรูปของกายวิญญาณวจีวิญญาณเราแสดงออกยังไง ยังมีหรือเปล่า มันอากาศจริงหรือเปล่ามันว่างจริงหรือเปล่า เราต้องรู้กายของเราที่เราแสดงออกไปเนี่ยมันเป็นยังไง วจีที่แสดงออกมันเป็นยังไง นะ เราต้องรู้รูปของกายเราที่แสดงออก วจีที่เราพูดไป เห็นรูปของคำพูดที่พูดไหม พุทธเจ้าบอกให้ช้าๆไงพี่นะช้าๆช้าๆแบบนี้ ไม่ใช่เดินเสื่อง ให้ช้าๆที่ช้าๆมันทัน ปฏิจจสมุปบาทนี่นะ เพราะวิชาจึงเกิดสังขารสังขารวิญญาณวิญญาณมันไม่ช้าอย่างนี้นะความเป็นจริงเพราะวิชาไม่รู้ มันเล่นงานเขาเลยทุกเลย มันแผบเดียวเลยนะมันปึ๊บเลยอ่ะ มันไม่มาเดินเสื่อง ก็เลยต้องให้พิจารณาช้าๆช้าๆอย่างนี้ ช้าๆการกระจักการกระทำที่เราคิดการที่เรากระทำ นะ ละหุตามันบางเบามันเล็กน้อยหรือเปล่า มันเหลืออีกนิดหน่อยหรือเปล่าหรือมันเริ่มต้นน้อยๆเราก็ต้องรู้ มุทุตาเราก็ต้องรู้รูปของเราอ่ะมันแวว มันแวววาว มันแววไวอ่ะแวววาวที่จะ แววไวที่จะเอามันออกได้ไหม เอาออกได้น้อยหรือได้มาก ละหุน้อยหรือพหุ เนี่ยเราต้องรู้ และกรรมนิเย กรรมนิเยก็คือองคุณของฌานนั่นเอง มุทุภูเตแววไวกรรมนิเยเหมาะควรในการงานที่จะไปกระทบผัสสะ ถีเตตั้งมั่นอเนชาปเตไม่หวั่นไหวเพราะเราเผามาแล้วค่ะ เผามาแล้ว นี่องคุณของฌานจากญาณ15เห็นไหม ความจริงรูปนามนี่คืออะไรหรือเปล่า รูปฌานอรูปฌานนั่นเอง พอเราปฏิบัติได้ เราอยากได้ลักษณะรูปเราจะเห็นลักษณะรูปเลย อุปจยะเธอสั่งสมอะไรไว้ เธอเห็นเลยเธอสั่งสม การติดเหล้าอาตมาก็สั่งสม กินข้าวต้มมัดเดี๋ยวนี้ชักจะลืมแล้วข้าวต้มมัด เราสั่งสมกินบ่อยๆ แล้วไม่ตัดมาสักที เรากินเรื่อยๆๆมันก็เป็นปกติของ มารมันแอบกิน ไอ้เราก็ไม่รู้ กินไป2 เดือน มันนึกถึงตัวเองเฮ้ยทำไมกูต้องกินมึงทุกวันด้วยวะ เฮ้ยเราติดนี่หว่า ไม่เอาแล้ว พรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้ไม่กิน ตัดสันตติตัดไปเลย พอตัดไปเป็นไง มันไม่ได้อาหารนี่ มันเคยได้กินน่ะแล้วไม่กินมันน่ะ พอไม่ได้กินก็ ไม่อดไปวันแล้วเอาวันที่2อดอีกวันแล้ว ครบ7 วัน ตอนแรกมันเอาสักหน่อยนะไม่เป็นไรเราขนมไปโถเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ทำให้ชีวิตใครก็เดือดร้อนนี่หว่าไม่ใช่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าลูกฆ่าหลานเขา ไม่ได้ใช้เขาไปฆ่า เนาะ มันเป็น ข้าวเหนียว ใส่กะทิโถเอ้ย มันใจมันก็ไม่ยอมมามันก็ไม่ยอม เอางั้นเอาครึ่งเดียวว่างั้นนะเอาครึ่งเดียวก็พอ พอเป็นกระสายยาเอาติดเดียว เฮ้ยติดเดียวก็ไม่ได้เว้ย อันนั้นมันก็ตัดโชะ เป็นเดือน มันก็ไม่ได้อาหารทีนี้เราก็จะสุขเฉยๆ พอเราอดบ่อยๆตอนแรกก็อดได้โดยยากโดยลำบากนะอดไปเรื่อยมันชินชา มันเรียกชินนัทโรภาษาบาลีก็ชินนัทโร มันชินชา มันพอชินชา มันก็ชรตาไอ้ความที่มันอยากกินเนี่ยมันเสื่อมไปเลยมันแก่ ชรตามันแก่ เราก็เห็นความไม่เที่ยง นี่ลักษณะรูปแบบนี้เห็นไม่เที่ยงของรูปที่เราไปติดยึดผูกพันนั่นแหละ เราก็ไม่อยากที่จะไปโกงเงินวัดไงเพราะมันไม่ดี ทั้งวินัย พุทธเจ้าก็ห้ามพระรับเงินรับทองศีลก็ห้าม ทีนี้เขาก็บอกว่า <coughs> อ้าวเป็นพระสมัยนี้มันต้องไม่ใช้เงินไม่ใช้เงินไม่ได้หรอก อ้าว ครูบาอาจารย์ก็จะมาพา เนี่ยนะ พระก็ไม่ใช้เงินใช้ทอง นะทำไมอีกได้ นะ เนี่ยเธอทำความเข้าใจแล้วสามารถไปปรับได้ทุกขบวนท่า ทุกขบวนท่าทุกพระสูตร ไม่ว่าจะอานาปานสติหรืออะไร ได้ทั้งหมด มันจะได้ฆ่าไม่ต้องถึง ฆ่าทั้งไม่ต้องถึง ไม่ต้องใช้หอก เสียบ ทั้งวัน หรือเช้า105เช้า100 ดอกกลางวัน100 ดอกเย็น100 ดอกมันก็ไม่ตาย เพราะอะไรเพราะไม่รู้นามรูป เป็นไง พอไม่รู้นามรูปเสร็จเลย ต่อให้เธอนั่งสมาธิ เหมือนอาตมา นั่งสมาธิ25 ชั่วโมงไงไม่สนได้กูมึงพูดไม่ถูกใจกูก็ ข้าไปบิณฑบาตมานะ โยมเขาอุตส่าห์ใส่ให้นะ ยังเอาข้าวกับปาหน้าเพื่อนพระด้วยกันเลย เห็นไหมเพราะมันไม่รู้รูปนามชัดไง เพราะไปนั่งสมาธิมัน ได้แต่เข้าหนอออกหนอยุบหนอพองหนอ มันไม่รู้เวทนาสัญญาเจตนาภาษานมัสการ ไม่รู้อุปไตยรูปจิตสี่ไม่รู้หัตถไทย หัตไทยรูปมหารูปชีวิตรูปอิตถินทรีย์ปุริสินทรีย์กายวิญญาณวจีวิญญาณละหุตามุทุโทตากรรมญตาอุปจยะ สันตติชลตาก็เลยไม่เห็นอนิจจา ก็เลยมิจฉาทิฏฐิ เห็นความไม่เที่ยงจึงพ้นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเธอพ้นมิจฉาทิฏฐิเธอก็ไม่ไปโกงหรอกเธอก็ไม่ต้องไปเสพเมถุน เธอก็จะมีคนศรัทธา เห็นไหม เรื่องรูปนามนี่สำคัญเลยเธอให้เธอเขียนแล้วจำเอาไว้เลย เวลานอนติดบนฝา ข้างๆติดพิจารณาทบทวนและทบทวนในชีวิตประจำวัน เพราะชีวิตประจำวันก็อยู่กับรูปนาม เรามีชีวิตทุกวันนี้ก็รูปนาม รูปนามของตัวเองนะให้รู้ตัวเอง ถ้าเธอไม่รู้ตัวเองก็ชอบไปรู้คนอื่นเขา มองนอกตัวนอกตนอย่างนี้แหละ ถ้าใครแหม เชื่ออาตมาเถอะ ไม่เสียเงินหรอก <laughs> ไม่เสียเงินหรอกเอาจริงๆ จะแจกเอกสารฟรีด้วย ไม่ต้องเสียสัก สลึงบาทนึง ให้กินอาหารมังสวิรัติด้วย นะ เผื่อมีของแจก ถ้ามันมีเหลือตอนนี้ก็น้อยหนาเยอะเลย กินไม่ไหวมันงอกมา เอาก็ ด้วยความเป็นห่วงจริงอะ อดไม่ได้ โดยเฉพาะนะ พระเจ้านี่นะ ที่ว่าเป็นห่วงผู้หญิงก็ได้นะ อุตส่าห์ไม่บวช เพราะว่ามันจิตวิญญาณไม่มั่นคงไง มันอิทธิภาวะเยอะ และมันทุกข์เยอะ เพราะจะเลิกไอ้สิ่งติดยึดผูกพันมันยาก มันไม่โชว์เหมือนผู้ชาย ผู้ชายดิ ตบหน้า ก็ดูแล้วกันลูกมันกลัวพ่อ กลัวแม่หรือกลัวพ่อมากกว่า ลูกก็จะกลัวพ่อมากกว่ากลัวแม่นะ แต่ลูกผู้หญิงมันรักพ่อนะ เอาดูเอาแล้วกัน พอสมควร เข้าใจนะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ย ผู้เจ้าเมตตามาก บอกเธอไปอยู่ที่ไหนต้องมีพระอยู่นะ ไม่งั้นเธออาบัตินะ เห็นไหมเพราะเขารู้ว่าผู้หญิงเดี๋ยวก็ อันตรายเยอะ นะ ก็ทำไมภิกษุณียังถูกข่มขืนใช่ไหมไปซ่อนในกุฏิ โอ้ วิบากกรรมเยอะแยะ อาตมาก็ เนี่ย เทศมาตอนนี้ตอนก่อนก็เรื่องผู้หญิงทั้งนั้นเลย ให้พูดถึงว่า ดูผู้ชายสิ ขนาดเป็นพระดังนะยังอิทธิภาวะเลยให้มาร ครอบครองได้เห็นไหมเรื่องไงก็จะไปติดคุก48 พรรษา48 ปีอะ และพอควรอนุโมทนาสาธุ